เพื่อนๆที่กดติดตามอยู่อาจจะ แปลกๆไปนะครับว่าเอ๊ะทำไมมากับเครื่องมือช่างนะครับก็ อย่างที่ผมเคยกล่าวไปเรื่อยๆนะครับว่า ในคลิปของช่อง my name amp เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ ทำอะไรที่แบบตัวเองชอบอันไหนว่างก็ทำนะครับ พอทำปุ๊บก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆที่ สนใจเหมือนกันในงานอดิเรกนะครับก็ มีเรื่องรถมีเรื่องต้นไม้ถ่ายหมาถ่ายแมวบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็ตามนั้นเพราะว่า ตัวผมนะฮะส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดว่าลงอย่างเดียวเลยเนี่ย ลงไปในทิศทางเดียวเนี่ยจริงๆมันก็มีข้อดีก็คือมันก็จะได้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ ผมไม่ได้หวังตรงนั้นนะครับ ว่าจะต้องแบบ มี ลงทางช่องเดียว อะไรอย่างเงี้ยลงแบบเรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมชอบที่ อย่างส่วนตัวผมอะถ้าผมติดตามใครเนี่ยผมก็จะชอบที่ เขาทำอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่เป็นแบบว่า กินก็กินเรื่องเดียวเที่ยวก็เที่ยวเรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนตัวผมชอบแบบที่ จะไปติดตามคนที่หลากหลายมีกิจกรรมทำหลากหลายมากกว่านะครับก็เลย อยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ใช่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับก็คือบอกเสมอว่าเป็นงาน อดิเรกงานว่างยามว่างนะครับ สิ่งที่เรายังชอบอยู่เรื่องต้นไม้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเห็นมีคนถามผมว่า ทำไมครับไม่ปลูกต้นไม้แล้วเหรอ <laughs> ไม่ใช่ครับปลูกตลอดครับทิ้งไม่ได้อยู่แล้วนะครับต้นไม้นะครับเรื่องรถเรื่องแคมป์อะไรเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบเพียงแต่ว่า ผมไม่ค่อยได้เอามาถ่าย เรื่องบางเรื่องให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเองนะครับ แต่วันนี้ก็คือคิดละเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดู ใน playlist นะฮะเลื่อนไปตรงวิดีโอแล้ว playlist นะครับเมื่อ เป็นปีครับหลายปีมาแล้วนะครับผมก็จะลงเป็นแบบว่าลงไปเรื่อยๆลงทุกสิ่งทุกอย่างคนดูบ้างไม่ดูบ้างชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็แล้วแต่ จะเลือกรับชมตาม channel ตาม playlist ที่เพื่อนๆชอบนะครับเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วผมได้ทำเจ้าตัวรถบ้านไม่ใช่รถบ้านเป็นรถแลนนะครับแล้วก็ทำลิ้นชักเองทำ ที่ใส่ทำที่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็ ไปซื้อเขามันแพงก็เลยตัดสินใจว่าทำเองเลยดีกว่านะครับ พอทำปุ๊บผลงานออกมาก็ สวยดีอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอใช้ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นช่าง แค่พอทำเองได้ก็ภูมิใจแค่นั้นเองครับจะให้ผมไปทำให้เพื่อนๆเนี่ย คงยากเพราะว่าผมกลัวไม่ถูกใจแล้วมาว่าผมนะครับสู้ให้เพื่อนๆเนี่ย ให้ผมแนะนำแล้วมาถามผมว่าทำยังไงนะครับ อะไรยังไงอย่างนี้จะดีกว่านะครับหรือไม่ก็ไปหาช่างเอง จะดีกว่านะครับอ่ะ ก็ สืบเนื่องจากที่ผมทำงาน ไม้แล้วคราวนี้มันเกิดการ ต้องใช้เครื่องมือนะพอเราเริ่มทำปุ๊บเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราขาดเครื่องมืออะไรเราก็จะค่อยๆซื้อนะครับ นี่คือความสนุก นะครับคืองานอดิเรกความสนุกนะครับ ผมก็ได้ไปสั่งอุปกรณ์มาชิ้นหนึ่ง นะ นี่ อุปกรณ์ตัวนั้นคืออะไร อุปกรณ์ตัวนั้นก็คืออุปกรณ์ที่ มันเอาไว้เจาะรูไม้แล้วประกอบกันนะครับ คือเวลาเราทำงานเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดตัวนั้นตัวนี้ ก็เลย ต้องใช้นะครับพอต้องใช้ปุ๊บ ก็ต้องซื้อ <laughs> นะครับ ตัวนั้นก็มี นะครับแกะพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก็จะมีครีมจับ นะครับนี่เป็นครีมแบบ เหมือนคล้ายๆครีมล็อกอะฮะ เห็นไหมครับ นะฮะ มันก็จะเอาไว้จับ ล็อกได้ ไว้ล็อกชิ้นงานนะครับ 2สว่าน นี่ เพื่อนๆหลายคนอาจจะ งงถ้าคนที่ไม่รู้แต่คนที่รู้เริ่มรู้แล้วว่าคืออะไรคือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้ต่อไม้นะครับเพื่อนๆต่อไม้แบบลักษณะแบบ อย่างเงี้ย ให้มันเข้ารูปนะครับ มันก็จะดูเรียบร้อยแล้วก็ ต่อได้แบบเนียน นะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยคือที่สำคัญคือมันแข็งแรงนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นมีตัวนี้ นี่ เอาไว้เจาะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเจาะดูเลยนะครับนี่คือเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ ผมทำ <laughs> เนี่ยครั้งแรกเลยนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะสำเร็จไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายังไงนะครับก็ นะฮะ เราก็จะต่อไม้ในลักษณะนี้เนาะ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถยิงเกลียวปล่อยเนี่ย ไปได้เลยนะครับตรงตำแหน่งเนี้ย นะฮะ ยิงไปได้เลยแต่ คราวนี้มันไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับว่าเขาทำกันยังไง นะครับเราก็วัด จะเจาะกี่ด้านก็ขยับไปนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะตัวเนี้ย มันจะมีแบบว่าที่ สองรู แบบว่าสองรูหมายถึงว่าเจาะได้สองรู หนึ่งรูสามรูอะไรอย่างเงี้ยมีนะครับคือจริงๆชื่อตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เจาะจิกเจาะ pocket hole อะไรประมาณนี้นะครับ ชื่อนะฮะ นี่สมมุติเราวัดตรงนี้เราจะเอาแค่2รูเราก็จะขยับตึก ตึกอย่างนี้ อ่ะลองก่อน สมมุติเราเอาตำแหน่งนี้แล้วก็ขันน็อต กลับไป ครับ ตัวนี้เดียวขันเพื่อให้ นี่ครับ ขันมาอยู่ นี่ครับส่วนนี้ก็จะมี งานครับ จริงๆถ้ามีอากาศก็ใช้แบบนี้ก็ใช้แบบนี้ครับลองกัน ใช้สว่าน ของเขานะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะจับตั้งอย่างนี้เลย นะฮะ แล้วก็ค่อยๆแย่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับ <laughs> ว่าระยะอ๋อเขามีตัวนี้มาให้ โธ่ มือใหม่จริงๆนะครับ เดี๋ยว นี่มันยังเข้าไม่สุด นี่ฮะเจาะก็จะเป็นแบบนี้ โอ้มันยังเข้าไม่สุด เอารูใหม่แล้วกัน มันล็อกนี้ครับ รูเปิดก็มัน ทำการทำ นี่ครับนะครับตรงการ ครับผมไปได้ครับ นี่ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นรูแบบนี้ แล้วยังไงต่อ ครับ นี่ไปแล้วเดินของเลยอ่ะน็อต เกิดปัญหาครับผม เนื่องจากสว่านของผมเนี่ยมันสั้น เห็นไหมมันก็ ความยาวมันไม่พอ ผมก็ ขออนุญาตใช้แมนนวลไปก่อนนะครับ ขันครับผม นี่ นะครับ ต้องใช้ดอกให้ยาวกว่านี้ นะ ไม่ถึงดอก โอเค นี่ จริงๆอะมันต้องติดอีกสักตัวหนึ่งนะครับ นี่ ต้องติดตรงนี้อีกสักตัวหนึ่งแต่ อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ <laughs> กับครั้งแรก ก็นี่ครับ งานมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดีกว่า เอาสว่าน มายิงแบบนี้แน่นอน ดีกว่าแบบนี้แน่นอน ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ มือใหม่อย่างผม <laughs> นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะลองหัดทำไปเรื่อยๆนะครับ หัดทำให้มันแบบเกิดความชำนาญนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เนื่องจากดอกสว่านมันสั้นไป ต้องใช้ยาวกว่านี้นะครับ นะฮะ มันก็เลย ไม่ได้งานตามที่ต้องการนะครับ นี่แหละครับ ผมต้องบอกว่า เวลาเราทำงานเนี่ย ถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่าเราขาดอะไรควรจะเพิ่มอะไรควรจะเติมอะไรนะครับ คือ เพื่อนๆบางคนอาจจะใช้วิธีผมก็ได้นะครับว่า ช้าหน่อยแต่เรารู้ว่าเราซื้อ ของมาเนี่ยเราจะเอามาทำอะไร นะครับ ไม่ใช่แบบ เห็นไอ้นี่ก็ดีเห็นไอ้นี่ก็ซื้อเห็นไอ้นี่ก็ซื้อบางทีเนี่ยซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้นะครับ แต่อย่างเงี้ยซื้อมาแล้วได้ใช้แน่นอนแล้วก็ได้ ฝึกฝีมือไปด้วยนะครับ มันจะได้เรียบร้อยขึ้น ต่อไปในชิ้นงานต่อไปนะครับ ผมก็คิดว่าอย่างนั้น เพราะว่า งานที่ทำเนี่ยผมว่ามันควรจะ เรียบร้อยด้วยนะครับ สวยด้วยใช้งานได้ด้วย อันเนี้ย work ถือว่าดีนะครับ แต่บางทีถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ซีเรียสก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ เลือกเอาตามที่ชอบที่ถนัดนะครับ ที่ใช่นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ ท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง My Name Amp ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ หลาย ๆ เรื่องนู่นนั่นนี่ ทุกอย่างที่เจอถ่ายเล่นบ้างอะไรบ้างตามนั้นนะครับ ขอบคุณครับ ฝึกเจาะก่อนครับฝึกเจาะ <laughs> ฝึกเจาะฝึกเจาะ ว้าว เริ่มดีขึ้น คีมอันนี้มันดีอยู่อย่างมันสามารถแบบเอื้อมไปจับแบบยาวๆได้ นะครับ ซ้อมครับซ้อม ว้าวเห็นไหม ดีขึ้นครับดีขึ้น ต่อไป เห็นไหม ดีขึ้นนะฮะ